ผมก็สามารถให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลนะครับในโรคนะครับที่เป็นโรคฮอตฮิตนะครับหรือเป็นโรคที่เป็นกันในสังคมยุคสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบนะครับโรคหลอดเลือดสมองแตกหรือว่าโรคหลอดเลือดสมองอุดตันหรือว่าเราเรียกว่าสโตรกนั่นเอง การพัฒนาการรักษาก็เป็นไปได้ไกลค่อนข้างดีเลยทีเดียวในการรักษาที่ผลลัพธ์นะได้ค่อนข้างดีโดยไม่ต้องใช้วิธีการผ่าตัด อย่างที่รู้กันนะครับว่าภาวะโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยส่วนใหญ่เป็นภัยเงียบนะครับไม่ค่อยมีอาการนะครับแต่ว่าพอเกิดอาการแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นหนักนะครับหรือว่าทำการรักษาได้ไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรดังนั้นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงมากที่สุดก็คือการตรวจให้พบก่อนที่จะเป็นโรคนะฮะหรือว่าการสกรีนนิ่งนะครับดังนั้นนะครับผมก็ยินดีครับที่ให้รับคำปรึกษาในคนไข้ที่มีปัจจัยเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นอายุที่เยอะมากขึ้นมีโรคประจำตัวหลายโรคเช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคไขมันในโลหิตสูงแม้กระทั่งโรคอ้วนหรือไม่ได้ออกกำลังกายนะครับหรือว่า มีภาวะทางพันธุกรรมนะครับที่ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติทางสายตรงเนี่ยมีประวัติที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองมาก่อนสามารถมา check up กันได้นะครับเพื่อจะ สามารถตรวจโรคนี้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าโรคหลอดเลือดสมองนั้นเราไม่สามารถตรวจผลเลือดแล้วทราบได้เลยว่าเราจะเป็นดังนั้นสิ่งเดียวที่สามารถทำให้เราทราบก่อนที่เกิด ปัญหาหรือว่าเกิดมีอาการนั้นก็คือการสกรีนนิ่งด้วยการทำภาพเอ็กซเรย์โดยที่แนะนำก็คือการทำภาพคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ นะคือบริเวณหลอดเลือดตรงลำคอจนถึงหลอดเลือดในสมองร่วมกับหาภาวะนะที่แอบซ่อนอยู่นะครับซึ่ง ในภาวะนี้ถ้าเราเจอเช่นมีภาวะหลอดเลือดสมองโป่งพองเราก็จะสามารถมารักษาหรือว่าทำการป้องกันก่อนที่จะเกิดอาการแตกได้ ถ้าเป็นภาวะหลอดเลือดสมองตีบเราก็สามารถให้ยาเพื่อชะลอการตีบหรือการ ใส่อุปกรณ์เข้าไปทางขยายเพื่อให้เลือดมาเลี้ยงสมอง ได้ตลอดแล้วก็ได้เป็นอย่างดีเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะสโตรกนะครับในเวลาต่อมาซึ่งทางโรงพยาบาลก็ได้มีขั้นตอนการสกรีนนิ่งจากการตรวจการทำ เอ็ม อาร์ ไอ นั้นไม่เจ็บตัวนะครับไม่โดนรังสีแล้วก็ปลอดภัยและทำให้เรารู้ความผิดปกติทุกสิ่งอย่างที่บริเวณสมองของเราแล้วก็สามารถทำให้เรานั้นป้องกันก่อนที่จะเกิดอาการได้ครับ สามารถนะครับมาให้คำปรึกษาหรือว่ารับการแนะนำนะครับแล้วก็วิธีการรายละเอียดการรักษาต่างๆนะครับสามารถนัดหมายได้ที่แผนกสมองและระบบประสาทหรือว่า Neuroscience Center ที่ ชั้นสี่ได้นะครับ